สำหรับท่านใดนะครับที่ใช้อีเมลเป็นประจำและได้รับอีเมลแปลกๆแทบทุกวัน เพราะเดี๋ยวนี้พวกแฮกเกอร์จ้องจะปล่อยมัลแวร์ผ่านไฟล์แนบแล้วก็ลิงก์ต่างๆ ล่อลวงให้เรากดเข้าไปดู จนเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าอีเมลของเรายังปลอดภัยดีอยู่ไหม วันนี้ผมมี trick ดีๆมาแนะนำนั่นก็คือวิธีเช็คอีเมลของเราให้อยู่หมัดเพื่อป้องกันคนแอบส่อง และลอบแฮ็กข้อมูลของเราผ่านอีเมล โดยวิธีการเช็ค เช็คง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์ Avast โดยมีขั้นตอนดังนี้ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจ และที่สำคัญ อย่าลืมแชร์กับคนที่คุณรัก แชร์กับคนที่รักคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
เปิดเบราว์เซอร์ในมือถือของเราขึ้นมานะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้ไม่ว่าจะเป็น Internet Explorer หรือ Google Chrome นะครับ ณ ที่นี้ผมใช้ Chrome นะครับ ไปที่ช่องเบราว์เซอร์ด้านบนนะครับ ให้เราพิมพ์ตามนี้นะครับ www.avast.com แล้วก็ hackcheck #android นะครับ แล้วก็กด go นะครับ ระบบก็จะพาเข้าสู่เว็บไซต์ในการเช็คอีเมลของเราว่าปลอดภัยดีหรือเปล่านะครับ ให้แตะที่ช่องนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลของเราเข้าไป เสร็จแล้วนะครับให้เราแตะที่คำว่า check now รอสักครู่นะครับ ระบบก็บอกว่า your password have leaked แปลว่ามี password รั่วไหลอยู่2 password นะครับ ณ ที่นี้ถ้าเราต้องการรู้ว่า password ที่เรารั่วไหลนั้นอยู่ในเว็บไซต์หรือเว็บบอร์ดตัวไหนนะครับ ให้เราไปเช็คที่อีเมลของเรานะครับ เท่านี้นะครับ เราก็สามารถเช็คได้แล้วนะครับว่า password อีเมลของเรารั่วไหลหรือไม่นะครับผม